สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มา แก้ปัญหาให้กับทุกคนนะคะ มีน้องๆนะคะ inbox เข้าไปใน TikTok นะคะ ถามว่าถ้าส้นเท้าแตกแก้ได้อย่างไงคะนะคะ พี่ยาย่าก็มาตอบในไลฟ์นี้เลย แล้วก็จะเอาไปตัดต่อ นะคะ ใน TikTok ต่อไป ปาจิจาดกันสิจ๊ะ ไปก่อนครู ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บนึงค่ะ ใครฟังคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเอามาใช้ทำนะคะ มันจะแก้ปัญหาให้เราได้แล้วเราไม่ต้องเสียเงินซื้อเลย เอาที่เรามีแล้วในบ้านนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างเรามีในบ้านทั้งนั้นที่เราเอามาทำได้ค่ะ ไปก็ ตืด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  ตืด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 หาตัวเองไม่เจอค่ะพี่น้อง ตืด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  กัน แต่เวลาเฮลกันแล้วสิเรา วันนี้นะคะใครมีปัญหา <laughs> ส้นเท้าแตกนะคะ มันเป็นปัญหาของผู้หญิงมาก เวลาที่เราใส่รองเท้าเปิดส้นนะคะ เราจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าส้นเท้าแตก หรือเวลาที่เรานอนนะคะ เวลาที่เรานอนแล้วมันก็จะไปเสียดสีโน่นนี่นั่นทำให้เรานะหงุดหงิด เราไม่สามารถที่จะเอาเท้าของเรานะคะ ไป แตะแฟนหรือว่าไปคือสะกิดแฟนได้ เพราะว่ามันจะทำให้แฟนเจ็บกับทุกคนค่ะ มันเป็นปัญหาของผู้หญิงมากเลยส้นเท้าแตกนะคะ น้องๆเขาถามมาใน TikTok นะคะ พี่ยาย่าก็เฮ้ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาให้คนได้ พี่ยาย่าก็เลยเอามาแบ่งปันค่ะ มันเป็นปัญหาของผู้หญิงเนาะส้นเท้าแตกนะคะ <laughs> มันก็ไม่มั่นใจนะคะ เวลาที่เราใส่ถุงเท้าหรือว่าใส่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขูดโน่นนี่นั่นนะคะ ไม่ดีนะคะทำให้เท้าเรานะคะ ทำให้เราไม่มั่นใจเวลาใส่ darling can you do this for me please thank you so much โอเคนะคะ วิธี สวัสดีค่ะโค้ชสานะคะ <laughs> ใครที่มีปัญหาส้นเท้าแตกหรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องเราเป็นอยู่หรือว่าแฟนเราเป็นอยู่ฟังคลิปนี้นะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถใช้ภายในบ้านของคุณใช้ง่ายมากนะคะ แล้วคุณก็สามารถทำได้ตลอดจนมันหายนะคะ คือบางครั้งเราก็ไม่อยากไปทำสปาเท้าใช่ไหมคะมันก็ต้องจ่ายเงินเยอะบางคนนะคะแต่ถ้าเรามีสิ่งนี้อยู่ที่บ้านเราก็สามารถใช้ได้นะคะ วิธีแรกเลยนะคะที่เราจะแก้ปัญหาส้นเท้าแตกนะคะวิธีแรกเลยก็คือให้เราใช้น้ำอุ่นนะคะใช้น้ำอุ่นเอาเท้าเรานี่แช่ในน้ำอุ่นนะคะ เวลาดูทีวีหรือว่าฟังคลิปครูสิตาไปก็เอาเท้าแช่ในน้ำอุ่น20 นาทีนะคะแช่ไว้ในน้ำอุ่น20 นาทีหลังจากนั้นก็ใช้นะคะเราก็ถูถูนะคะหรือจะใช้หินก็ได้นะคะถูลูบๆถูถูขัดขัดนะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นเราก็นำวาสลีนเรามีวาสลีนใช่ไหมคะวาสลีน1ช้อนชานะคะแล้วก็นำมะนาวมาซีกเล็กๆหรือสัก 3-4 หยดก็ได้นะคะผสมลงไปในวาสลีนคนคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำมาทาส้นเท้าที่มันแตกค่ะนำมาทาส้นเท้าที่มันแตกหลังจากนั้นก็ใส่ถุงเท้านะคะหลังจากนั้นก็ใส่ถุงเท้าเข้านอนได้เลยนะคะจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยอันนี้ทำสำหรับก่อนเข้านอนนะคะแล้วก็ทำทุกวันไม่ต้องถามว่าพี่ยาย่าทำกี่วันคะทำกว่ามันจะดีขึ้นทำกว่ามันจะหายค่ะนะคะเราต้องดูแลเท้าของเราเพราะว่าเขาพาเราเดินไปไหนทุกที่ที่เราอยากไปเราจะต้องขอบคุณเขาด้วยการทำให้เขานะคะรู้สึกดีทำให้เท้าเราสุขภาพดีนะไม่ใช่เท้าแตกส้นเท้าแตกนะคะแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเท้าเรานะคะมีประโยชน์กับเราถ้าเราขาดเท้าเราไม่มีเท้าเราก็เดินไม่ได้กับทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ประโยชน์เขาสร้างคุณค่าให้กับเรามากมายเราจะต้องดูแลเขาให้ดีนะคะอันนี้คือ หลังจากนั้นนะคะเราเข้านอนใส่ถุงเท้าเข้านอนใช่ไหมตื่นมาเราก็ล้างนะคะด้วยน้ำอุ่นเสร็จแล้วก็ทาครีมทาผิวนะคะ ครีมทาผิวของเรานั่นแหละค่ะ นั่นแหละเขาจะนุ่มขึ้นแล้วเขาก็จะซอฟต์นะคะและทำบ่อยๆเลยไม่ต้องถามว่าทำกี่ครั้งทำจนมันจะหายจนส้นเท้าแตกของเรามันสมานกันน่ะทุกคนคะนะคะแล้ววิธีที่สองง่ายๆเลยนะคะ วิธีที่สองนะคะก็คือ ใช้กล้วยหอม ทุกคนมีกล้วยอยู่แล้วค่ะคือเราก็กินกล้วยนะคะเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เอากล้วยหอมนะคะเอากล้วยหอมมาสักนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะหั่นมาแล้วก็บด ใช้ช้อนก็ได้แต่เหมือนกับเราทำให้ลูกเรากินน่ะแต่บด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 เสร็จแล้วไม่ให้เอามากินเด้อค่ะพี่น้องให้เอามาทาตรงส้นเท้าแตก เอามาทาไว้ตรงส้นเท้าแตก เสร็จแล้วก็ใส่ถุงเท้านะคะ นั่งฟังคลิปครูสิตาไปนะคะดูทีวีไปก็20 นาทีทิ้งไว้20 นาที เสร็จแล้วนะคะ ล้างออกให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ใช้ครีมนะคะครีมทาผิวนะทาเขาไว้นะคะทาเขาให้เขาชุ่มชื่นนะคะให้ผิวเราไม่แตกนะคะทำไมถึงใช้กล้วยกล้วยนะคะมันมีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน B6 นะคะและมันก็สามารถแล้วก็มีวิตามิน C ด้วยมันสามารถที่จะช่วยสมานผิวของเราได้นั่นคือ ง่ายๆเลยนะคะที่เรามีอยู่ในบ้านเราไม่ต้องไปเสียเงินมากมายไม่ต้องไปสปานะคะทำของเราก่อนทำเท่าที่เรามีก่อนเพราะว่าเราไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ และก็วิธีที่3เดี๋ยวค่ะ ขอกินฮานิตี้ก่อน <laughs> วิธีที่3นะคะก็คือ เรา บางคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าเฮ้ย น้ำมันพืชนะน้ำมันพืชทอดไข่ทุกวันน่ะมันมีประโยชน์บางคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าน้ำมันพืช ที่เราทอดไข่อยู่ทุกวันหรือที่เราทำอาหารทำกับข้าวทุกวันน่ะน้ำมันพืชมันมีประโยชน์มันสามารถที่จะแก้ส้นเท้าแตกได้ทุกคนค่ะเอ้ยงงงงงเห็นไหมน้ำมันพืชมีประโยชน์นะจ๊ะเพราะว่าในน้ำมันพืชเขาจะมีโปรวิตามิน A โปรวิตามิน D และวิตามิน E ช่วยบำรุงผิวและช่วยสร้างเซลล์ใหม่ด้วยนะคะให้กับส้นเท้าของเรานะคะ ฮานิตี้นะคะพี่ยาย่าขอดื่มฮานิตี้นิดนึง นะคะ ใช้น้ำมันพืชนะคะก่อนที่เราจะเข้านอนล้างเท้าเราให้สะอาดนะคะล้างเท้าเราให้สะอาดแล้วก็ใช้น้ำมันพืชทาทั้งเท้าเราเลย ฮานิตี้อร่อย ใครที่มีฮานิตี้อยู่แล้วนะคะ กินฮานิตี้ช่วยได้นะคะ อร่อยอร่อย พี่ย่าเลยอย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัวข้อ3ยังไม่จบ อร่อยมาก หาตี้ นะคะก็คือ วิธีที่3ที่จริงมีเยอะมากนะคะแต่ว่า เอามาให้3ข้อก่อนนะคะ ให้เราใช้น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืช แล้วก็ทาเท้าเราไว้ พอล้างเท้าให้สะอาดแล้วใช่ไหมคะทาเท้าเราให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ใส่ถุงเท้า แล้วก็เข้านอน อันนี้จะทำตอนก่อนนอนนะคะพอตื่นเช้ามา ก็ล้างให้สะอาดด้วยน้ำอุ่นแล้วเราก็ทาครีมบำรุงผิวนะคะทำบ่อยๆได้ยิ่งดีนะคะเพราะว่าน้ำมันพืชอ่ะ มันไม่แพงนะคะแต่ว่ามีประโยชน์อันนี้คือที่เรามีนะคะ หรือถ้าสาวๆคนไหนที่เป็นสาว TSW นะคะใครที่เป็นสาว TSW นะคะก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะอันนี้คือสำหรับคนที่คือไม่สำหรับคนที่งบน้อยนะคะก็เอาสิ่งที่พี่ยาย่าบอกเนี่ย3ข้อนี้ไปทำเลยทำจนกว่ามันจะหายประมาณแค่2อาทิตย์มันก็ดีขึ้นแล้วมันก็หายค่ะทุกคนค่ะแต่มีอีกวิธีหนึ่งถ้าใครเป็นสาวๆ TSW มีพฤกษาทิพย์อยู่ในมือคนนั้นจะมีประโยชน์มากพฤกษาทิพย์สามารถสมานผิวได้เพราะว่าเขามีส่วนผสมของต้นเลือดมังกรนะคะมาจากเปรูนะคะอันนี้เขาจะสามารถสมานผิวได้นะคะสังเกตไหมใครที่เป็น สิวนะคะแล้วก็แกะสิวออกนะคะแล้วมันจะมีเลือดหรือว่าแผลเราไม่สมานพอแตะด้วยนะคะพฤกษาทิพย์นะคะตอนเช้ามาสมานผิวได้ดีมากและอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราแช่เท้านะคะอันนี้พี่ยาย่าทำเองนะให้เราแช่เท้าในน้ำอุ่น20 นาทีจากนั้นก็ขัดนะคะขัดถูถูนะ เพราะว่า20 นาทีเนี่ยมันจะทำให้ผิวเรามันนุ่มใช่ไหมคะ พวกที่ผิวที่ตายแล้วเงี้ยพอเราขัดขัดถูถูมันก็จะหลุดออกนะคะเราล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งเสร็จแล้วใช้พฤกษาทิพย์คนที่มีพฤกษาทิพย์นะคะอันนี้นะคะสามารถที่จะใช้ได้ใช้พฤกษาทิพย์ทาตรงบริเวณที่ส้นเท้ามันแตกนะเสร็จแล้วก็ใส่ถุงเท้านะคะใส่ถุงเท้าแล้วก็เข้านอนได้เลยตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นแต่ว่ามันจะแพงหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีทุนมีงบน้อยก็ใช้สิ่งที่พี่ยาย่าบอกไปก่อนแต่ถ้าคนที่มีงบก็ใช้นะคะใช้ พฤกษาทิพย์นะคะคนที่มีแล้วสาวๆ TSW นะคะแล้วก็ตัวที่เรากินแล้วสามารถที่จะบำรุงเล็บบำรุงผิวเราได้นะเล็บเท้าผมผิวก็จะมีเอเซน่านะคะสาวๆ TSW นะคะมีอยู่แล้วหรือว่าฮานิตี้ใครสนใจหลังไมค์ค่ะอันนี้คือวิธีแก้ปัญหาของส้นเท้าแตกนะคะ น้องๆนะคะ inbox มาใน TikTok นะคะมาถามนะคะมีหลายอย่างเลยเกี่ยวกับเล็บเกี่ยวกับ เล็บเกี่ยวกับผิวเรานะคะเดี๋ยวพี่ยาย่าจะเอามาตอบครั้งต่อไปนะคะและมันเป็นประโยชน์กับทุกคนมากเลยนะคะและใครที่ส้นเท้าแตกเนี่ยมันก็เป็นปัญหาแล้วก็มันก็ทำให้หงุดหงิดใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาที่เรา ใส่ถุงน่องเนี้ยมันก็ขูดขูดหรือว่าเรานอนอยู่นะคะนอนนะคะมันสีกับผ้าห่มสีไปสีมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารำคาญได้เทคนิคนี้เอาไปทำได้นะคะและเมื่อ ผิวเรานุ่มแล้วนะคะอุ้ยมันสัมผัสเนี่ยมันนุ่มสบายนะคะมันจะทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นสาวๆอย่าหยุดสวยค่ะนี่คือเคล็ดลับที่เราควรเอาไปทำนะคะเกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยแล้วก็อย่าทำให้ส้นเท้าแตกเพราะว่าเท้าเราเขามีประโยชน์กับเรานะคะครั้งต่อไปเดี๋ยวพี่ยาย่าจะมาแนะนำอีกนะคะเกี่ยวกับวิธีดูแลเล็บใครที่เล็บขบใครที่มีปัญหาเรื่องเล็บนะคะพี่ยาย่าแก้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย